มเกี่ยวไส้ของมัน และถ้าเหตุสุดวิสัยแท้ๆ ปอบเข้ามาได้ คำก็จะเอาปืนยิงมันให้ไส้แตกไปเลย หลังจากคำได้รอถ้า 2 หา 3 ชั่วโมง ก็เป็นอย่างที่คำคาดการณ์เอาไว้ แสงไฟสีแดงสว่างวูบวาบจากหางบ้านค่อยๆ ลอยมา คำเบิ่งลอดป่องฝาห้องน้ำออกไป หัวใจของคำ ณ ตอนนี้เต้นแฮงด้วยความย้านสั่นขึ้นมาทันที แสงไฟของปอบก็ค่อยๆ ลอยเข้ามาใกล้ๆ จนในที่สุดมันก็หยุดนิ่งเทิงหัวของคำ ด้วยกิ่งหนามไผ่ที่คำได้วางพาดเอาไว้ เบิ่งเหมือนว่าจะเฮ็ดให้มันบ่กล้าจะลงกินของเน่าของเสียในโถส้วมได้ ในระหว่างที่ผีปอบตนนั้นยังบ่ทันได้เห็นเขา